สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภุสุคนวันนี้กับพอยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ายายนิวก็มีข่าวมาเด็ดเรื่องบอสบอยศิริชัยบอสบอยโพสต์แบบนี้ ไม่อยากมาแต่จำเป็นต้องมา FC แห่ส่งกำลังใจรัวๆพี่น้องก็คือว่าล่าสุดเมื่อวานนี้บอสบอยศิริชัยเราก็ได้โพสต์แบบนี้พี่น้องจ้า ไม่อยากมาแต่จำเป็นต้องมา เพราะร่างกายยังต้องพาชีวิตตนและผู้อื่นไปต่อว่าซั่นพี่น้องจ้าเราก็ได้นอนโรงพยาบาลเนาะพี่น้องบอสบอยแล้วก็โพสต์ FC ก็ ส่งกำลังใจให้รัวๆเลยพี่น้อง ขอให้ร่างกายแข็งแรงเร็วๆนะคะ บอสบอย พี่น้อง FC ส่ง กำลังใจรัวๆหายไวๆนะคะบอสสู้ๆจ้ากับซอแอนเราก็ได้โพสต์เนาะพี่น้องเราก็อยากไปอยู่ไกลแต่ว่า ด้วยภาระหน้าที่เราก็ต้องทำงานเพิ่นก็เลยได้ส่งกำลังใจได้โทรหากัน หายไวๆเด้อจ้า หายไวๆจ้า เห็นนั่นว่าน้องเพชรน้องพลอยไปเยี่ยมตอนดึกพี่น้องจ้าแล้วก็บอกว่าเพิ่งวางสายกับแม่ แม่ลงเวทีตอนเที่ยงคืนเพิ่นก็โทรหาผัวเพิ่นพี่น้อง อยากมาดูแลไกลๆก็มาบ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็ต้องทำงานทำการมันอยู่ห่างไกลกันเนาะพี่น้องจ้าหายไวๆเด้อค่ะ FC ก็ส่งกำลังใจให้รัวๆปลอดภัย หายไวๆจ้าบอสดูแลร่างกายพักผ่อนเยอะๆครับหัวหน้าครับจนพี่น้องหายไวๆค่ะ FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆเลยบอสบอยให้หายไวๆพักผ่อนเยอะๆพักหนึ่งวันมาหาหมอกินยาพักผ่อนเยอะๆนะน้องบอย จะได้หายไวๆนะคะ รอให้กำลังใจอยู่เด้อจ้า เพราะว่าตั้งแต่ช่วงเปิดวงมาพี่น้องเราบอกว่า เราบ่ค่อยได้นอนเต็มที่เนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นหัวหน้าวงเดี๋ยวก็มีเรื่องให้คิดเรื่องสอบถามเนาะเพิ่นก็สอบถามกันอีหยังซี้เวลานอนเพิ่นก็ได้ถ้าลูกน้องสอบถามเพิ่นก็ได้ ตอบคำถามเนาะพี่น้องแล้วว่าตอนเราไปอั่น ออสเตรเลียก็บ่ได้นอนเต็มที่ปานนั้นเพราะว่าต้องตอบคำถามพวกอยู่เมืองไทยอั่นลูกน้องเราก็ถามเนาะพี่น้อง หายไวๆนะครับ สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับบอสบอย หายเร็วๆเด้อจ้า พี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆหายไวๆจ้า สู้ๆเด้อบอสหายไวๆนะคะ ดีแล้วได้พักผ่อนไป ได้พักผ่อนย้ำไปนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วว่าพี่น้องจ้าบอสบอยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีพลังหลายๆเด้อจ้าบอสให้กำลังใจจ้านอนพักผ่อนให้เต็มที่สักหนึ่งคืนก็ดีขึ้นสู้ๆจ้า หายไวๆนะคะ หัวหน้าบอยคนเก่งสู้ๆจ้า พี่น้อง FC หลายๆท่านก็ ส่งกำลังใจหายไวๆรัวๆเลยพี่น้องส่งหัวใจให้บอสบอย หายไวๆสู้ๆจ้าเป็นกำลังใจให้จ้าพี่น้อง FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆเลย หายไวๆนะคะ ขอให้คุณบอยและครอบครัวตลอดจนถึงน้องแอนน้องทั้งสองคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆจ้า หายไวๆเด้อพ่อ แม่นพี่น้องจ้าจังไดก็ขอให้บอสบอยหายไวๆเด้อจ้าได้ออกโรงพยาบาล สู้ๆเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ทั้งบอสบอยและซอแอนเฮงๆปังๆรวยๆจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย